สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ปูพาดูงานกดเสาเข็มไฮดรอลิกค่ะ เสาเข็ม ไอ สามสิบห้า สามท่อนต่อ ยี่สิบสี่ เมตร design safe load สามสิบ ตันค่ะ อันนี้เข็มท่อนที่สามค่ะ หน้างาน หมู่บ้านมัณฑนานะคะศรีนครินทร์ค่ะ งานซีเล็คคอนนะคะตอนนี้ แล้วลงแบบนี้เลย ค่ะลงแบบนี้เลยค่ะ ให้ดูด้าน อ่าเฉียงเฉียงบ้างเนาะเฉียงเฉียงบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็น ของซีเล็คคอนเนาะตัวนี้เขาจะเป็นดิ่งสามขาขาทรายเนาะเขาเรียกขาทราย ขาทรายแกน X แกน Y อยู่แล้วนะคะ เช็คดิ่ง ค่ะ ตอนนี้ก็จะไม่ค่อย ไม่มีปัญหานะของเราก็จะได้หมดตัวไหนก็ได้ แบบนี้เลยค่ะลงแบบนี้เลย ลงแบบนี้เลย ไปดูใกล้ๆ อันนี้เช็คดิ่งเรียบร้อย เป็นแบบนี้เลย ลงง่ายๆนิ่งๆนิ่มไปเลยแล้วแบบนี้เลย งานนี้มียี่สิบเก้าต้นนะคะ แบบนี้เลย นิ่งๆเงียบๆมาแบบนี้เลย ดู ดูเสาส่งไว้ให้หน่อย อ่าลงแบบนี้เลย แบบนี้เลย เดี๋ยวพาดูจบขั้นตอนเลยนะคะวันนี้เนาะ วันนี้อยู่อยู่เลยดูท่าแล้วยี่สิบสี่เมตรทุกคนดูแจกไปแบบนี้เลยอะ แต่ว่า safe load เขามันน้อยไง safe load น้อย ใช้เสาส่ง ยังไปวืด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 แบบนี้ ดูทรงแล้วอยู่อยู่เลย เพราะว่าเขาสำรวจดินมาแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวรอเสาส่งก่อน เสาส่งเข้า
ตรงนี้แรกคนแรก
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว หมุนหมุนตัวละครหมุน
การยศแฮมเลย
เดี๋ยวจัดให้ เสมอดินก่อนระดับแรก อ่านี่เรียบร้อยแล้วค่ะต้นแรกเนาะเสร็จเรียบร้อยค่ะ